ยังคงมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างต่อเนื่องนะคะสำหรับข้อเสนอของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ค่ะที่ไม่สามารถเป็นทางออกให้กับประเทศได้จริงๆนะคะซึ่งเรื่องนี้เองคุณนพดล ปัทมะคณะกรรมการกิจการพรรคเพื่อไทยก็ได้เคยนำเสนอแนวทางเอาไว้นะคะเอ่อเรียกว่ากุญแจห้าดอกเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับคุณนพดล
อืม ค่ะ
ปัทมะกันค่ะว่าแนวทางออกของประเทศไทยอย่างไหนจะถูกต้องตามหลักการประชาธิปไตยแล้วก็เป็นจริงได้มากกว่ากันขณะนี้ก็อยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทั้งสองท่านครับ คุณธีรปางกับคุณ
ค่ะ
เกียรติสิริค่ะ
เจษรินะครับท่านผู้
ค่ะ
ครับ
คุณเอ่อถามอย่างนี้ค่ะคุณนพดลความแตกต่างระหว่างแนวทางของคุณนพดลแล้วก็คุณอภิสิทธิ์เนี่ยมีความแตกต่างกันตรงไหนและคิดว่าจุดเด่นอะไรคะที่จะเป็นข้อที่เรียกได้ว่าทำให้เป็นทางออกของประเทศได้ได้มากกว่านะคะ
ครับคือข้อเสนอของคุณอภิสิทธิ์นี้ฝ่าฝืน และก็อยู่นอกบทบัญญัติรัฐธรรมนูญ
อืม
แต่ข้อเสนอของผมเป็นไปตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญและไม่ฝ่าฝืนบทบัญญัติรัฐธรรมนูญนะครับ
อืมค่ะ
ค่ะ
ข้อเสนอของคุณอภิสิทธิ์ทำลายหลักการประชาธิปไตยของผมนี้จะลงหลักการประชาธิปไตย
อืม
ใหญ่ๆก็คืออย่างนี้นะครับ ทีนี้
อืม
ผมขอขออนุญาตเรียนว่าปัญหาของข้อเสนอของคุณอภิสิทธิ์ก็คือจะต้องมีนายกคนกลางแล้วก็จะต้องให้นายกยิ่งลักษณ์ลาออกอันนี้คือวัตถุประสงค์หลักสองสองประเด็นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าข้อแรกก็คือเรียกร้องให้นายกยิ่งลักษณ์ลาออกที่ต้องเรียกร้องให้นายกยิ่งลักษณ์ลาออกเพื่อให้เกิดสุญญากาศทางการเมือง
ค่ะ
และเพื่อให้มีการตั้งนายกคนกลางโดยวุฒิสภาซึ่งข้อเสนอของผมเนี่ยไม่ <coughs> คือคือห้าข้อขอเรียนนิดเดียวว่ากุญแจของผมก็คือข้อแรกให้มีการเลือกตั้งโดยทุกพรรคนะครับ
ค่ะ
ข้อที่สองก็คือแต่ละพรรคก็นำเสนอแนวคิดในการปฏิรูปประเทศในด้านต่างๆในช่วงหาเสียงเลือกตั้งให้ประชาชนได้พิจารณาแนวคิดการปฏิรูปล่วงหน้าก่อน
ค่ะ
ถ้าพรรคใดเสนอแนวคิดใดและประชาชนเห็นชอบก็เลือกพรรคนั้นเพราะฉะนั้นมันก็เป็นการทำประชามติไกลๆกุญแจดอกที่สามก็คือหลังเลือกตั้งมีการออกกฎหมายตั้งสภาปฏิรูปให้มีสถานะรับรองโดยกฎหมายนะครับกุญแจดอกที่สี่ก็คือหลังจากนั้นก็มีรัฐบาลเพื่อการปฏิรูปใช้ระยะเวลาหกเดือนถึงสิบสองเดือนแล้วยุบสภาเมื่อครบสิบสองเดือนยุบสภาให้มีการเลือกตั้งใหม่และสุดท้ายดอกที่ห้าก็คือว่าถ้ามีการแก้ไขรัฐธรรมนูญหลายประเด็นก็ให้มีการทำประชามติฟังเสียงประชาชนเพราะนั้นทั้งหลายทั้งปวงของผมก็คือไม่มีการแช่แข็งประชาธิปไตยไม่มีการเว้นวรรครัฐธรรมนูญสามารถแก้ไขข้อขัดแย้งได้ทันทีครับ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ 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 ดูเหมือนถ้าฟังอย่างผิวเผินนะคะ ข้อเสนอคุณอภิสิทธิ์เนี่ยก็มีบางกลุ่มบางฝ่ายก็ออกมาแอ่นรับเหมือนกัน แต่ก็มีหลายๆท่านโดยเฉพาะนักวิชาการก็ออกมาบอกว่ามันมีความไม่ชอบมาพากลที่ซ่อนอยู่ในกลไกกระบวนการที่คุณอภิสิทธิ์เสนอ ในส่วนของท่านนพดลมองว่าความไม่ชอบมาพากลอยู่ตรงไหนคะ
ครับประเด็นแรกอย่างนี้ครับข้อเสนอของคุณอภิสิทธิ์ที่ให้นายกยิ่งลักษณ์ลาออกและครม.ลาออกเนี่ย
ค่ะ
มันขัดรัฐธรรมนูญเพราะว่ารัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ระบุว่านายกที่พ้นจากการเป็นนายกรัฐมนตรี เพราะการยุบสภาเนี่ยมีหน้าที่ต้องปฏิบัติหน้าที่ต่อไปจนกว่าจะมีครม.ใหม่
อืมค่ะ
กฎหมายเขียนเช่นนี้บังคับให้นายกแม้อยากจะออกก็ออกไม่ได้
ค่ะ
เพราะว่าบ้านเมืองต้องไม่ว่างเว้นผู้บริหาร คือนายกต้องรอส่งไม้ ต่อเหมือนวิ่งผลัดนะครับ ต้องส่งไม้ต่อให้ครม.ชุดใหม่เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ขัดรัฐธรรมนูญและถ้าไปบีบบังคับให้นายกลาออกนะครับ
อืม ค่ะ
ประเด็นที่สอง ที่ให้วุฒิสภาไปตั้งนายกคนกลางเนี่ยหลังจากที่
อืม
ลาออกนายกลาออกแล้วเนี่ย
ค่ะ
การตั้งนายกมันต้องตั้งโดยสภาผู้แทนราษฎรนะครับไม่ใช่ตั้งโดยวุฒิสภาตามรัฐธรรมนูญ
อ่า ค่ะ
เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยมีตัวแทนของประชาชนที่มาจากการเลือกตั้งทั้งประเทศ ว่าประชาชนมีความชอบธรรมที่เลือกตัวแทนเข้ามาแล้วนายกก็ถูกเลือกโดยสสไม่ได้ถูกเลือกโดยสว นะครับอันนั้นเป็นประเด็นที่สอง และประเด็นที่สามก็คือผู้ที่จะเสนอชื่อนายกเป็นคือประธานสภาผู้แทน ไม่ใช่เป็นประธานวุฒิสภา
ค่ะ
แล้วเรื่องที่สี่ก็อย่างนี้ครับวุฒิสภาเนี่ยมีที่มาจากการแต่งตั้งถึงกึ่งหนึ่ง
ค่ะ
มีที่มาจากการเลือกตั้งเพียงแค่กึ่งหนึ่งจากหนึ่งร้อยห้าสิบคนนะครับ จึงไม่มีจึงไม่มีความ ชอบธรรมขัดทั้งรัฐธรรมนูญและการประชาธิปไตยข้อสามประเด็นนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ คุณนพดลคะ
ครับผม
ค่ะ อ่า ค่ะ ทีนี้ เอ่อ ก็เลยมองว่า เอ่อ ในส่วนของการที่จะให้วุฒิสภามาแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีคนใหม่นี่ก็เรียกว่าเป็นไปไม่ได้แน่นอน แต่วันนี้ดูเหมือนว่าคุณอภิสิทธิ์จะใช้คำพูดว่า เอ่อ มีการสร้างรัฐบาลคนกลางขึ้นมา ซึ่งมองแล้วมันต่างกันไหมคะ
คือผมเรียนเพิ่มเติมครับรัฐบาลคนกลางเนี่ยมันกลางสำหรับใครนะครับ
ค่ะ
คือบางคนบางคนอาจจะรับได้แต่บางคนอาจจะรับคนนี้ไม่ได้เป็นต้น
ค่ะ
ในขณะ ในขณะที่รัฐบาลคนกลาง ที่ที่ผมเรียนไปเมื่อสักครู่นี้ครับการให้ประธานวุฒิสภาไปเสนอในชื่อนายกรัฐบาลคนกลางนายกคนนี้เนี่ยไม่ได้เป็นสสมันก็ขัดหลักการของรัฐธรรมนูญอยู่แล้วใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ
เพราะตอนนี้ไม่มีไม่มีสส
อ่า
ทีนี้มีประเด็นต่อไปว่านายกคนกลางที่บอกว่าจะอยู่ในวาระตำแหน่ง สี่ถึงห้า เดือนเนี่ย เรามีหลักประกันอะไรที่รัฐบาลนี้จะไม่อยู่นานกว่านั้น
อืม
เรามีหลักประกันอะไรว่าการเลือกตั้งจะเกิดขึ้นภายใน สี่หรือห้า เดือน
ค่ะ
ถ้าเกิดว่านายกท่านนี้ท่านอยู่ไป สิบแปด เดือนตามความปรารถนาของกำนันสุเทพเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันจะมีผลเสียหายต่อเนื่องไปอีกนะครับเพราะฉะนั้น คุณอภิสิทธิ์กำลังพารัฐนาวาไทย ไปอยู่ในน่านน้ำที่ไม่เคยทำแผนที่มาก่อน
อืม
เขาเรียก uncharted water คือว่าเป็นน่านน้ำที่ไม่รู้ตื้นลึกหนาบางจะมีพายุจะมี
ค่ะ
ลมทะเลจะมีคลื่นใต้น้ำหรือไม่
อืม
ทำไมเราเดินอยู่บนถนนปกติจะต้องลงไปเดินในพงหนามลงไปเดินในท้องร่องด้วย ในขณะที่การเลือกตั้งเนี่ยก็เป็นกระบวนการปกตินะครับ
ค่ะ อืม
รัฐธรรมนูญพรรคเพื่อไทยก็ไม่ได้ร่างนะครับร่างโดย ฝ่ายเผด็จการก็คือร่างโดยหลังรัฐประหาร
ค่ะ
ก็กำหนดไว้ว่าถ้ามีการยุบสภาจะต้องมีการเลือกตั้งภายในไม่เกินหกสิบวัน
ค่ะ
การเลือกตั้งก็สามารถทำได้อยู่แล้วแล้วเป็นการ เป็นการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลและเป็นการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองที่ผมว่าชอบธรรมที่สุดตรงไปตรงมาที่สุด
ค่ะ
แล้วก็เคารพการตัดสินใจของประชาชนแล้วง่ายที่สุดนะครับ
ค่ะ แสดงว่าในส่วนตัวของท่านนพดลก็มองว่าข้อสรุปที่เกิดขึ้นในการหารือระหว่างกกต.กับรัฐบาลที่จะกำหนดให้ ยี่สิบ กรกฎาคมเป็นวันเลือกตั้งควรจะเดินหน้าต่อไป
ผมเห็นด้วยอย่างยิ่งเลยครับควรจะเดินหน้าต่อไปเพราะว่า
ค่ะ
ผมว่าการเลือกตั้งเนี่ยมันเป็นแม้บางคนพยายามจะบอกว่าการเลือกตั้งไม่ใช่ประชาธิปไตย แต่ไม่มีประชาธิปไตยโดยไม่มีการเลือกตั้งนะครับ เพราะว่าการเลือกตั้งคือการคืนอำนาจให้ประชาชนเจ้าของประเทศได้กำหนดอนาคตของตนเองผมเห็นด้วยครับที่ต้องเดินหน้าเลือกตั้งในวันที่
อืม ค่ะ
ยี่สิบ กรกฎาคมส่วนจะปฏิรูปก็ปฏิรูปไปนะครับปฏิรูปก็ทำต่อเนื่องกันไป
อืม
ผมเคยยกตัวอย่างว่าการเลือกตั้งมันเหมือนกับหัวใจครับซึ่งต้องเต้นตลอดเวลา
ค่ะ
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 ส่วนการปฏิรูปเหมือนการผ่าตัดเปลี่ยนปอดหรือผ่าตัดเปลี่ยนตับนะครับก็ทำควบคู่กันไป แต่เราไม่สามารถให้หัวใจหยุดเต้นได้ในระหว่างที่ผ่าตัดเปลี่ยนปอด
ค่ะ
จะปฏิรูปก็ปฏิรูปไปครับแต่การเลือกตั้งเพื่อที่ให้ประชาชนทั่วประเทศ หกสิบห้า ล้านคนได้กำหนดอนาคตของตัวเองเนี่ยเป็นความศักดิ์สิทธิ์และเป็นหลักการประชาธิปไตยที่เราต้องรักษาไว้นะครับ
ค่ะ ทีนี้การเกริ่นนำทางอย่างสวยหรูของคุณอภิสิทธิ์เนี่ยค่ะในเรื่องของการนำเสนอเอ่ออาสาตัวเองมาเป็นผู้นำเสนอทางออกของประเทศ แต่ว่าที่สุดแล้วเนี่ยค่ะข้อเสนอของคุณอภิสิทธิ์ก็ไม่ต่างจากม็อบประชาธิปัตย์หรือว่ากปปสเลยตรงนี้ คุณนพดลคิดว่าจะมีผลสะท้อนอะไรกลับไปสู่คุณอภิสิทธิ์ไหมคะ
ก็สะท้อนชัดเจนถึงถึง ความจริงคุณอภิสิทธิ์คงจะตัดสินใจอยู่แล้วว่าจะเสนออะไรนะครับ
อืม
ค่ะ
แต่การเดินสายไปพบคนนู้นคนนี้ก็เพียงแค่ แค่ทำสร้างภาพเท่านั้นเองว่าตัวเองได้รับฟัง
อืม ค่ะ
แต่แปลกที่ไม่มารับฟังพรรคเพื่อไทยไม่มารับฟังนปชไม่มารับฟังรัฐบาล ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ค่ะ
ไปรับฟังแต่ส่วนที่ตัวเองคุ้นเคยประเด็นที่สองก็คือข้อเสนอของคุณอภิสิทธิ์ในเนื้อหาสาระเนี่ย ก็ก็เหมือนข้อเสนอของคุณสุเทพ เกือบจะทุกประการนะครับ
ค่ะ
มีปลีกย่อยเล็กน้อยสาระสำคัญใหญ่ๆก็คือหนึ่งมีนายกคนกลาง สองบีบบังบีบให้นายกยิ่งลักษณ์ได้ลาออก แล้วสามก็มีการตั้งรัฐบาลจากคนนอกก็คือคนกลางเนี่ยเป็นระยะเวลาหนึ่งทำการเพื่อทำการปฏิรูปก่อนเลือกตั้ง เพราะฉะนั้นข้อเสนอก็สะท้อนให้เห็นว่าคุณอภิสิทธิ์ก็ยัง ยังก้าวไม่พ้นจากการครอบงำทางความคิดของคุณสุเทพนะครับ
ค่ะ
อืม
แล้วก็น่าเสียดายที่อดีตนายกรัฐมนตรีน่าจะหาทางออกได้ดีกว่านี้ แม้กระทั่งคนในพรรคเองคุณอลงกรณ์ก็วิพากษ์วิจารณ์นะครับ ว่าข้อเสนอของคุณอภิสิทธิ์นั้นขาดเนื้อหาสาระหรือที่เรียกว่าสาระในใหญ่ๆไปเยอะ
อืม
แล้วก็เขาก็เชิญชวนให้คุณอภิสิทธิ์ได้เดินหน้าเลือกตั้ง
ค่ะ
ทีนี้ที่ที่ที่ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียใจก็คือว่า คุณอภิสิทธิ์หรือโฆษกพรรคมาบอกว่าถ้าทุกฝ่ายไม่ยอมรับข้อเสนอของประชาธิปัตย์ พรรคประชาธิปัตย์อาจจะไม่ลงสมัครรับเลือกตั้ง อันนี้ผมฟังแล้วเหมือนกับการต่อรองการข่มขู่
ค่ะ
อื
ซึ่งไม่ควรเกิดขึ้นนะครับ
ม ค่ะ
คือผมว่า พรรคการเมืองไม่ลงเลือกตั้งเนี่ยมันคล้ายกับ บวชเป็นพระแล้วไม่บิณฑบาตนะฮะ
ค่ะ
ก็คือว่ามันมันเป็นหน้าที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ของพรรคการเมืองที่จะต้องเสนอตัวให้เป็นทางเลือกของประชาชนนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก็คือสุดท้ายแล้วถอดรหัสกันไป ถอดรหัสกันมา ก็คือปลายทางก็คือการทำให้เกิดสุญญากาศอยู่ดี เพื่อจะให้มีนายกมาตราเจ็ด
ใช่ครับข้อเสนอชัดข้อเสนอชัดเจนอย่างนั้นนะครับก็คือให้นายกยิ่งลักษณ์ลาออกซึ่งท่านลาออกไม่ได้
ค่ะ อืม
และนอกจากนั้นสิ่งที่น่าแปลกใจก็คือว่า พรรคประชาธิปัตย์บอกว่าตัวเองเคยตั้งสถาบันออกแบบประเทศมาใช่ไหมครับให้ดรสุรินทร์พิศสุวรรณอดีตเลขาอาเซียนมาเป็นประธาน
ค่ะ ค่ะ
และพรรคประชาธิปัตย์บอกว่าได้ออกแบบได้มีพิมพ์เขียวการปฏิรูปประเทศ ไปเปิดที่ศูนย์ ศูนย์หอศิลป์ของกรุงเทพที่สี่แยกปทุมวันนะครับ
ค่ะ
แต่พอจะเลือกตั้งซึ่งตัวเองถ้าสมมติทำงานมาเยอะมีการทำการบ้านมาเยอะมีข้อได้เปรียบมีวัตถุดิบมีของที่จะปล่อยในการเลือกตั้ง กับลังเลใจที่จะไม่ให้ประชาชน ได้ตัดสิน ผู้สมัครตัดสินอนาคตของประเทศ
ค่ะ
ประชาธิปัตย์จริงๆความหมายแปลว่าประชาชนเป็นผู้ชี้ขาด
ค่ะ
แต่พอเมื่อถึงเวลาเลือกตั้งที่จะจะลงระบอบประชาธิปไตย พรรคประชาธิปัตย์กลับลังเลและไม่แสดงความ ชัดเจนในการจะลงสมัครรับเลือกตั้งหรือไม่ซึ่งผมคิดว่าเป็นเรื่องที่แปลกครับ
ค่ะ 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 คุณนพดลคะ อยากจะใช้พื้นที่ตรงนี้ให้คุณนพดลได้ เอ่อ defense ได้นิดหนึ่งนะคะ ในประเด็นที่คุณ
ครับ
ชวนนท์ เอ่อ โฆษกพรรคประชาธิปัตย์ได้นำประเด็นเรื่องของ เอ่อ กุญแจ ห้า ข้อนะคะ ที่คุณนพดลได้เสนอ แต่ว่านำเสนอไปในอีกรูปแบบหนึ่ง มีการ มีการนำเสนอผ่านสื่อออกไปในลักษณะของการบิดเบือนตรงนี้ คุณนพดลมองยังไงคะ
ครับคือคือผมผมไม่ไม่เขาไม่ได้วิพากษ์วิจารณ์ข้อเสนอกุญแจห้าดอกของผมแต่ไปพาดพิงผมนะครับ
ค่ะ
ไปบอกว่าไปบอกว่า ผมไม่ควรไปตอบโต้คุณอภิสิทธิ์แล้วเอาเวลาไปต่อสู้คดี
อืม
ในศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนะครับในกรณีที่อ้างว่ากล่าวหาบิดเบือนว่าผมไปเซ็น
ค่ะ
เอ็ม โอ ยู
อื
ยกตัวปราสาทพระวิหารให้กัมพูชา
ม
ซึ่งอันนี้เป็นความเท็จโดยสิ้นเชิงนะครับเป็นการใส่ร้ายแล้วผมได้มอบหมายทนายได้ฟ้องร้องคุณชวนนท์โดยที่สุดแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าความจริงเราคุยกันเรื่องเนื้อหาสาระทางออกประเทศ
ค่ะ
แต่คุณชวนนท์ก็ยังจมปลักอยู่กับเรื่องประเด็นเรื่องปราสาทพระวิหาร
ค่ะ
ทั้งๆที่ความจริงเนี่ย เราเสียปราสาทพระวิหารไปให้กัมพูชาเมื่อ ห้าสิบสอง ปีที่แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
เมื่อไทยแพ้คดีในศาลโลก แล้วหนึ่งในทีมทนายความก็คืออดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นั่นเอง คุณชวนนท์เนี่ยน่าเสียดายเป็นถึงเลขาอดีตเลขานุการรัฐมนตรีต่างประเทศ แต่ขาดความรู้ในประเด็นนี้มามาใส่ร้ายป้ายสี ผมจะไปยกให้อย่างไรจริงไหมครับ ในเมื่อปราสาทพระวิหารเนี่ย
อืม
เราแพ้คดีไปเมื่อ ห้าสิบสอง ปีที่แล้ว ไทยจำใจจำเป็นจะต้องยกให้เขาตามคำตัดสินศาลโลก
ค่ะ
เพราะนั้นสิ่งที่ผมทำไม่เคยไปยกปราสาท
ค่ะ
เพราะปราสาทพระวิหารมันเป็นของกัมพูชา ห้าสิบสอง ปีที่แล้ว
อืม
สิ่งที่รัฐบาลสมัครและผมทำไปก็คือเราไปทำเอ็มเราไปทำคำแถลงการร่วมเพื่อที่จะปกป้องพื้นที่ทับซ้อน
ค่ะ
สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรไม่ให้เป็นของกัมพูชา
อืม
แล้วก็คำตัดสินศาลโลกเมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยก็สะท้อนในข้อ ยี่สิบเจ็ด ชัดเจนครับ ว่ากัมพูชาขึ้นทะเบียนได้เฉพาะตัวปราสาทซึ่งเป็นของเขาตามคำตัดสินศาลโลกเมื่อ ห้าสิบสอง ปีที่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ส่วนพื้นที่ทับซ้อน สี่จุดหก ตารางกิโลเมตร นพดลและรัฐบาลสมัครเป็นคนปกป้องเอาไว้นะครับ
ค่ะ คุณนพดลคะ อีกนิดนึงค่ะ เอ่อ เส้นทางการเมืองหลังจากนี้ไปมี เอ่อ นัยยะสำคัญตรงไหนที่เราควรจะให้การจับตามองเป็นพิเศษคะ
ก็มีมีมีสองเรื่องนะครับ ก็คือเรื่องของการพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงรัฐบาลนี้คือเปลี่ยนแปลง ทางการเมืองโดยใช้กลไก นอกรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
ผมก็หวังว่าทุกฝ่ายจะยึดมั่นในกฎกติกานะครับ เราก็ต้องติดตามการวินิจฉัยของปปช
อืม
กรณีคดีเรื่องจำนำข้าว
ค่ะ
ที่กล่าวหาท่านท่านนายกว่าปล่อยปละละเลย ซึ่งท่านไม่ได้ปล่อยปละละเลยนะครับ
ค่ะ
แล้วอีกสองอีกกรณีที่สองก็คือเรื่องของคำวินิจฉัยสถานภาพท่านนายก โดยศาลรัฐธรรมนูญซึ่งเข้าใจว่าประมาณกลางเดือนก็น่าจะมี
อืม ค่ะ
คำวินิจฉัยออกมา เราก็หวังครับว่าทั้งสององค์กรนี้จะตัดสินตามเนื้อผ้า
ค่ะ
แล้วก็ให้ความยุติธรรมกับนายกรัฐมนตรีนะครับ
อืมค่ะ
ค่ะ
ท่านก็บอกว่าท่านไม่ได้ยึดติดกับตำแหน่ง คือ ความจริงถ้าเลือกตั้งเร็วที่สุดเนี่ยก็จะมีรัฐบาลใหม่มารับไม้ต่อจากท่านนะครับ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้น ผมหวังว่าคำวินิจฉัยทั้งสองอันจะไม่สร้างสุญญากาศทางการเมือง เพื่อนำไปสู่นายกมาตราเจ็ด
อืม
แล้วก็เพื่อจะไม่นำไปสู่ความขัดแย้งทางการเมืองรอบใหม่ เพราะว่าคำตัดสินถ้าเป็นธรรมเนี่ยทุกคนรับได้อธิบายได้ทุกคนรับได้
ค่ะ
แต่ถ้าไม่เป็นธรรมก็ในทำนองว่า ความยุติธรรมไม่มีความสามัคคีก็ไม่เกิดนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็
ค่ะ
อยู่ที่องค์กรอิสระและศาลรัฐธรรมนูญท่านจะมีคำวินิจฉัยอย่างไร แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอยากจะกราบเรียนอย่างนี้ครับว่าทั้งพรรคเพื่อไทยและผมคิดว่า พี่น้องผมหวังว่าพี่น้องคนเสื้อแดงก็คงจะต่อสู้โดยสันติวิธีในกรอบของรัฐธรรมนูญคงไม่ได้ ไปใช้ความรุนแรงหรือสร้างความวุ่นวายในบ้านเมืองแน่นอนครับเพราะเรารักประชาธิปไตยครับ
อืม ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะคณะกรรมการกิจการพรรคเพื่อไทยคุณนพดล ปัทมะขอบพระคุณค่ะ
ครับกราบขอบคุณที่ให้โอกาสครับ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ